มองเห็นความสำคัญของศีลธรรมเพิ่มขึ้นคนที่จะมองเห็นความสำคัญของศีลธรรมได้ต้องเป็นคนมีสติปัญญาคนที่จะมองเห็นว่าศีลธรรมมีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างใดๆใ,ในโลก คนนั้นยิ่งมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นสูงขึ้นศีลธรรมเท่านั้นทำให้จิตใจมีความร่มเย็นเป็นสุขได้ถ้าหากว่าจิตใจไม่มีศีลธรรม ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสความสุขความลมเย็นได้เลยคำว,ว่าสีเลนะสุขติงยันติจิตใจที่เป็นศีลเท่านั้นจึงจะได้รับความสุขหรือจิตใจ ที่เป็นศีลจึงจะมีความสุขภายในจิตในใจได้ศีลในที่นี้หมายถึงใจที่มีความสํารวมดีแล้วคำว่าสํารวมใจสํารวมใจ ใจที่สำรวมไว้ดีแล้วนั่นละเป็นศีลใจที่สำรวมดีแล้วนั่นละใจดวงนั้นเป็นใจที่มีความสุขเป็นความสุขโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีอะไรไปเสริมไม่ต้องมีอะไรไปเพิ่มไปปรุงไปแต่งเป็นความสุขขึ้นในใจที่มีศีลเป็นศีลน,นั้นไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปสมาทานไม่ต้องไปอาราธนาที่ไหนเป็นศีลขึ้นที่ใจ ใจที่เป็นศีลใจที่มีศีลใจมีความสุขจิงว่าศีลทำเท่านั้นทำให้มีความร่มเย็นเป็นสุขใจที่มีความสำรวมไว้ดีสำรวมดียิ่งยิ่งขึ้นไป <c oughs> กลายเป็นสมาธิขึ้นมา ในเมื่อใจเป็นสมาธิใจยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้นใจจะเป็นสมาธิขึ้นได้ต้องอาศัยความสำรวมใจเอาไว้ให้ดีใจที่ไม่มีความสำรวมใจที่ปล่อยใจไม่มีโอกาสที่จะเป็นสมาธิได้ ใครต้องการให้ใจเป็นสมาธิให้สํารวมใจให้มาใครรักษาศีลให้มาศีลก็คือความสํารวมรักษาใจไว้ให้ดีนั่นเองในเมื่อมีการรักษาใจไวให้ดีรักษาใจไว้ให้ดีใจที่รักษาไว้ให้ดีนั่นแหละ กลายเป็นสมาธิขึ้นมาไม่ใช่ใจดวงอื่นเป็นสมาธิใจของเราดวงนี้ละ่ะดวงที่วุ่นวายดวงที่ไม่สงบในเมื่อเรามีความสํารวมรักษาไว้ดีสํารวมรักษาไว้ให้ดีสมาธิธรรม ก็จะเกิดขึ้นในใจของเราลวงนี้เองสมาธิไม่ใช่คำพูดสมาธิไม่ใช่อยู่ในตัวหนังสือในตำราสมาธิอยู่ที่ใจที่มีความสำรวมดีแทติ เป็นธรรมเครื่องสำรวมศีลจะสมบูรณ์ก็อาศัยสติธรรมสมาธิจะเป็นองสมาธิธรรมก็ต้องอาศัยสติธรรมมีสติสำรวมใจให้มากสำรวมใจให้มากจนกระทั่งใจของเราสำรวมไว้ดีแล้วมีความ แน,แน่วแน่และมีความใสความเย็นขึ้นภายในใจของเรานี่ใจมีความใสใจมีความเย็นเพราะใจไม่ส่งไปเกี่ยวข้องกับของร้อนทั้งหลายสำรวมไว้ดีสำรวมไว้ด,วมมดีใจของเราไม่มีโอกาสที่จะออกไปเกี่ยวข้องภายนอก อารมณ์ภายนอกอารมณ์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นของร้อนพระพุทธเจ้าว่าเป็นของร้อนก็เพราะร้อนจริงๆใครจะรู้หรือไม่รู้กอดร้อนใจของเราออกไปเกี่ยวข้องใจของเราก็ร้อนจึงไม่มีความร่มเย็นเป็นสุข เราสํารวมไว้ให้ดีเราสํารวมไว้ดีมาหายใจของเราออกไปเกี่ยวข้องก็อารมณ์ของร้อนทั้งหลายใจของเราก็เย็นนแล้วก็ให้สํารวมให้แน่วแน่อยู่ใกล้ใจที่เย็นนี้ในเมื่อสํารวมแน่วแน่อยู่ใกล้ใจที่เย็นนี้ได้สมาธิก็จะเป็นขึ้นที่ใจที่มีความแน่วแน่และมีความใสความเย็น ใจที่ใสที่เย็นอันนี้เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์มีความแ,มแน่วแน่อยู่เป็นอารมณ์เดียวนี้ในลักษณะนี้เรียกว่าใจของเราเป็นสมาธิคือมีความแน่วแ,แน่อยู่ภายในใจความสุขอันเกิดจากสมาธิธรรมก็แสดงออกมา มีความเย็นมีความเบิกบานมีความเบาภายในจิตในใจของเราและมีความสว่างปลอดโปร่งในจิตในใจของเราลักษณะขององค์สมาธิธรรมเป็นอย่างนี้จึงว่าสติเป็นธรรมที่มีความสำคัญมีจะเป็นธรรมที่มีความจําเป็นทุกระดับ อยู่ในขั้นรักษาศีลก็ต้องอาศัยสติเป็นธรรมเครื่องคุ้มครองจ,จิตใจใจของเราจึงสามารถรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ส่วนสมใจของเราจะเป็นสมาธิก็ต้องอาศัยมีสติสำรวมมีสติธรรมะระวังมีสติสาคุ้มครองนี่ สํารวมใจของเราว่าให้ยิ่งสํารวมใจว่าให้ดีในเมื่อความสํมรวมพอตัวใจของเราก็เริ่มอยู่กท็ที่มีความสงบแน่วแน่ขึ้นมาใจของเราปลอดภัยจากของร้อนใจของเราก็เย็นใจของเราปลอดภัยจากอารมณ์ใจของเราก็ปลอดโปรงใจของเราก็ว่างเบาเพราะอารมณ์มันดุงลังอารมณ์มันหนัก ใจของเราปลอดภัยจากอารมณ์ใจของเราก็เบาใจของเราก็ปลอดโปรง่งไม่วุ่นไม่ดุงลังยึงว่าต้องการให้ใจของเราได้รับความสงบอันเกิดจากศีลธรรมเป็นเหตุให้พากันมีความระมัดระวังจิตใจของเราไว้ให้ดีเดินก็ให้มีสติใน ในการในขณะเดินนั่งน,นั่งก็ให้มีสติในขณะนั่งอยู่ในอิยาหมดใดก็ให้มีสติพุ่มครองจิตใจของเราใจของเราก็เริ่มเคยชินในการที่อยู่อยู่อย่างอยู่กับที่ <c oughs> ใจของเราก็เริ่มมีความคุ้นเคยอยู่กับความสงบของใจ <c oughs> ในเมื่อเริ่มมีความคุ้นเคยเข้าใจของเราก็เห็นประโยชน์เห็นความสําคัญว่าความสงบนี่เป็นสิ่งที่มีค่ามากก็พยายามที่จะทําให้ใจของเราสงบยิ่งขึ้นไปนี่สิธรรมไม่มีสิธรรมก็คือใจของเราที่ไม่มีพสติคุ้มครอง ใจของเราที่มีการปล่อยไปตามอารมณ์ไม่มีศีลธรรมเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้เราเรานี่ใจของเรามีเป็นศีลเป็นธรรมกันแค่ไหนเพียงไรก็ให้สังเกตดูความสํารวมใจของเราไม่ให้ต่อยไปตามอารมณ์นี่ได้ก็เรียกว่าใจของเรามีศีลมีธรรมประจําจิตประจําใจ ถ้าหากว่าเรามีการปล่อยจิตปล่อยใจของเราไปประตมอารมณ์เรียกว่าใจของเรายังไม่เป็นศีลเป็นธรรมขึ้นที่ใจเราจะสมาทานศีลมันก็เป็นศีลแต่คำพูดลมออกจากปากเท่านั้นเองแต่จิตใจยังไม่เป็นศีลเพราะยังไม่มีสติเป็นธรรมเครื่องคุ้มครองสำรวมเอาไว้ <c oughs> ต้องการให้ใจของเราเป็นศีล พยายามทำแทติทำให้ใจของเรามีแติใจของเรานี่แหละจะทำในเมื่อเรามีความพยายามที่จะให้มีแติพยายามให้มีแทติแทติธรรมก็จะเกิดขึ้นจากใจของเราใจของเราก็จะเป็นใจที่มีสติมีธรรมะคือสติขึ้นมาใจจะใจมีสติต้องมีใช่ต้องมีต้องอาศัยความพยายามมีความสำรวมมีขีมีความระมัดระวัง มีความสํารวมว่าเห็นดีใจของเราก็จะเป็นใจที่มีสติธรรมขึ้นมาสติธรรมจะต้องมีความพยายามสติธรรมจึงจะเกิดจึงจะมีขึ้นในจิตในใจในวใจของเรามีสติธรรมขึ้นมาศีลของเราก็เริ่มอืเริ่มปรากฏตัวข,ขึ้นที่ใจศีลเร,ริ่มปรากฏขึ้นที่ใจใจของเราก็คือมีความสํารวมรอบครอบอยู่ในจิตในใจในลักษณะนี้ใ,นใจเป็นศิญ ใจเป็นสมาธิใจมีสติคุ้มครองรอบครอบและแน่วแน่อยู่กับใจไม่สายแสออกไปภายนอกแน่วแน่อยู่กับใจแน่วแน่อยู่กับที่นี่มีอารมณ์คือใจที่ใสที่สว่างนั่นเป็นเป้าหมายเป็นหลักนี่ไม่สายแสออกไปกระโดดโลดเต้นออกไปข้างนอกอยู่กับที่อยู่กับใจในลักษณะนี้เรียกว่าใจปล่อยว่าง คำว่าปล่อยวางปล่อยวางก็คือปล่อยวางเรื่องภายนอกนั่นเองที่ว่าปล่อยวางเรื่องก็คือไม่ใจของเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอกอย่างที่ใจของเราเป็นกันใจของเราเป็นสมาธิขึ้นมาเรื่องภายนอกไม่ปรากฏในจิตในใจมีแต่ใจดวงเดียวเท่านี้ใสเด่นชัดเป็นอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ของใจ ในวใจของเราได้ใจที่ใสเด่นชัดเป็นเครื่องอยู่ของใจใจของเราจะอิ่มเอิบใจของเราจะใสใจของเราจะมีความสุขอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่งจึงว่าใจเป็นธรรมชาติที่มีความอัศจรรย์กว่าทุกสิ่งทุกอย่างใจก็คือศีลธรรมนั่นเองมีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใช้สอยอุปเวในในไปในใช้สอยใน เออก่อนได้รับความสุขเฉพาะทางร่างกายได้รับความสุขเฉพาะทางร่างกายเท่านั้นจะเสื่อว่าทอท่าผ่อนท่อนสบายที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาลาคีรานาเพศัตว์ใดๆก็ช่างเพียงแต่ว่าได้บำบัดร่างกายแต่ศีลธรรมนั้นบำบัดจ,จิตใจร่างกายนี้จะบำบัดเข้าดีสักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างร่างกายอันนี้เขาก็เสื่อมไปสิ้นไป จะบำบัดเขาดีขนาดไหนเพียงไรก็ช่างร่างกายอันนี้เขามีแต่เดินทางเข้าไปหาเป้าหมายคือความตายจุดหมายคือความตายนี่จึงว่าในวัตถุใดที่โลกเขาสมมติว่ามีค่าภายนอกบำบัดเยียวยาเฉพาะร่างกายที่เกิดมาตายเท่านั้นส่วนจิตใจนั่นจะต้องอาศัยอาศัยศีลธรรมเป็นธรรมเครื่องเป็นธรรมเครื่องอบรมจะต้องอาศัยศีลธรรม นี่ใจของเราจึงจะมีความร่มเย็นเป็นสุขได้นี่ศีลธรรมจึงมีความสําคัญศีลธรรมจึงมีประโยชน์นั่นแก่มากกว่าวัตถุภายนใดๆภายนอกให้พาการมีความสนใจสร้างศีลธรรมให้เกิดให้มีเป็นสมบัติของเราเสียเพราะในโลกอันนี้เราเกิดเราเคยเกิดมาไม่มีโอกาสที่จะอยู่ได้นาน เท่าไรลมหมดลมหายใจเมื่อไรเราก็ต้องจากไปจากโลกอันนี้ในระหว่างที่ชีวิตของเรามีอยู่นี่ก็ให้รีบแสวงหาธรรมะเป็นที่พึ้นของใจแสวงหาธรรมเป็นที่พึ้นของใจแสวงหาธรรมะใ,ให้เป็นสมบัติของใจของเราให้พอก็ให้ให้พอ,ให,พอ,ใ,หพอให้อิ่มให้สมบูรณ์บริบูรณ์เสีย ถ้าหากว่าเราไม่เป็นผู้ที่แสวงหาธรรมะให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในขณะที่เราจึงยังสามารถที่จะแสวงหาได้เรานี่ในถ้าหากว่าเราตายไปแล้วนี่เราจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ศินธรรมเป็นสมบัติของเราประจําจิตประจําใจใจของเราว่าจากสินธรรมแล้วจะหาความร่มเย็นเป็นสุขมีความอบอุ่นมีความเบิกบานข้า,าหารไม,ไม่ได้ มีแต่สินธรรมเท่านั้นจะทําให้มีความเบิกบานอบอุ่นมีความสุขมีความเบิกบานนี่ถึงว่าในในเราจากโลกนี้ไปแล้วจิตใจของเราที่อบอุ่นลมเย็นเป็นสุขนี่ก็ไปกับเราตลอดกาลอันนี้จิตไม่ตายจากจิตใจของเราจึงให้พากันแสวงหาให้เต็มสติกําลังความสามารถของเรารับภายนอกต่างคนก็ต่างแสวงหา กันมาเป็นใดเป็นสมบัติของเรากันมากแล้วเขาว่าวิชาความรู้ก็สมเป็นสมบัติเราก็แสวงหากันเต็มเตี่ยมไนสมบูรณ์บริบูรณ์พอที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์นี่อนี่ก็ให้แสวงหาทำเป็นให้เป็นสมบัติของใจเพื่อเป็นครูเป็นอาจารย์แก่ใจของเรา ใจของเรานี้ตาหากว่าในเอมใจของเราไม่มีธรรมเป็นเครื่องอบรมแล้วใจของเราก็เป็นใจที่ขาดครูขาดอาจารย์ใจมีแตธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์แก่ใจของเราได้ยึงให้พาการแสวงหาธรรมมาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราธรรมะนั่นล่ะจะอบรมจิตใจของเราให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ ต่อไปนี้ให้พาการตั้งใจสมาธินั่งสมาธิการเป็นลำดับต่อไปนั่งสมาธิการเป็นลำดับต่อไปใครสะดวกสบายในการจะนั่งโดยวิธีใดก็ให้นั่งในในอิริยาบถที่สะดวกสบายนั่นไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน นั่งสมาธิทําให้ใจเป็นสมาธิสมาธิเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนดอกถ้าหากว่ายังมีการไปแสวงหาสมาธิอยู่จิตไม่มีโอกาสที่จะเป็นสมาธิได้ปล่อยวางความแสวงหาทั้งหมดละความแสวงหาทั้งหมดในเมื่อมี <ítulo> <displayed, S 1> ใจของเราละความแสวงหาได้ทั้งหมดเมื่อไรใจของเรานั่นจะเป็นองค์สมาธิขึ้นใจที่ละความแสวงหาได้ใจของเรามีอะไรเดี lider. ๋ยวนี้ละสิ่งที่มีอยู่ใจของเรามีอารมณ์อะไรละอารมณ์อันนั้นเสียใจของเราคิดอะไรเลิกคิดอันนั้นเสียเรียกว่าละความคิดละอารมณ์ในเมื่อเราละหมดเราเลิกหมดนี่ไม่คิดอะไรสักอย่าง แล้วก็ดูใจที่ไม่คิดนั้นมันเป็นอย่างไรนั่่นนเป็อยางไรในเมื่อเห็นใจที่ไม่คิดแล้วก็เอาสติตั้งอยู่จุดเดียวคือจุดที่ใจของเราไม่คิดนั้นนตั่งอยู่ได้นานเท่าไหร่ยิ่งเรียกว่าเป็นสมาธิได้นานเท่านั้นตั้งได้น้อยก็เรียกว่าเป็นสมาธิน้อยตั้งได้นานก็เรียกว่าเป็นสมาธินาน ั้งอยู่หลายหลายวันก็เรียกว่าสมาธิของเราติดต่อกันเป็นองค์สมาธิได้หลายหลายวันทีเดียวไม่ต้องไปแสวงหาธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้ละความแสวงหาให้ละความหาทั้งหมดในเมื่อละความหาได้เมื่อไหร่เห็นธรรมเมื่อนั้นเห็นใจของเราเนี่ยเรียกว่าเห็นธรรมเห็นธรรมภายนอกเห็นธรรมเป็นรูปเป็นร่างเห็นธรรมไหม เป็นลักษณะอาการอันนั้นยังเป็นเป็นเปลือกของธรรมหรือเป็นตริยาเป็นอาการของธรรมจะแก่นของธรรมแท้คือใจของเรานี่เองพระพุทธเจ้าตัดสรุปธรรมอันบริสุทธ์ก็คือตัดสรุปใจที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าตัดสรุปธรรมตัดสรุปธรรมก็ตัดสรูปเห็นชัดใจที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง จึงว่าทําไม่ใช่สิ่งอื่นทําสะอาดทําบริสุทธิ์แค่ไหนเพียงไรเป็นนั่นกําเป็นเรื่องของใจสะอาดใจบริสุทธิ์แค่แค่แค่นั้นเพียงนั่นจึงว่าไม่ต้องหาอย่าไปอยากได้ความอยากทั้งหลายอันนั้นล่ะมันปิดธรรมปิดมไม่หายใจอของเราเป็นสมาธิทําได้ เสียงอะไรจะเป็นเสียงไอเสียงอะไรเสียงอันนั้นไม่เป็นภัยไม่เป็นอันตรายไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปติไปชมเพราะเสียงเขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นเสียงไอ,เข,ไเ,งอไเขาเป็นเสียงอะไรเขาเป็นเสียงขึ้นมาใหญ่จากนั่นเขาก็สลายไปจึงให้ปล่อยวางให้หมดไม่ให้มีอะไรใจของเราปล่อยวางหมดไม่มีอะไรแล้วอะไรยังมีอยู่นั่นล่ะคือใจนั่นล่ะคือธรรม ให้รักษาใจให้รักษาธรรมเอาไวา้ทำรวมใจทังรวมธรรมให้ใจของเรามีความแน่วแน่มั่นคงไม่กระโดดโลดเต้นอย่างที่เคยเป็น <c oughs> การปฏิบัติธรรมคือการรักษาใจของเราให้อยู่ในขอบเขตของสติใจของเรามีความคิดอะไรละความคิดนั้นเสีย ละก็โดยวิธีที่ตั้งสติไว้ละก็โดยวิธีทำสติให้ยิ่งขึ้นไปทำความรู้สึกตัวให้ยิ่งขึ้นไปในเมื่อเราทำความรู้สึกตัวให้ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นอารมณ์ที่มีอยู่น มาเกี่ยวข้องกระใจใจของเราที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์มันก็ agi, Nixon, agi, น life, ้อย <ka> ลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปอารมณ์ทั้งหลายไม่ได้มาเกี่ยวข้องกระจมีแต่ใจเท่านั้นไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเราอะไรต่อมีอะไรเรื่องใดเรื่องเสียทีนี้ใ้ใจของเรานี่หยุดจากการเกี่ยวข้องนั้นหยุดตัววิธีมีสติ มีสติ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 ตั้งสติอยู่เรื่อยๆตั้งสติให้ติดต่ออย่าตั้งแล้วเม่ไม่ตั้งอีกตั้งให้ติดต่ออยู่เสมาตั้งไม่ให้ขาดสติตั้งไม่ให้ให้ไม่ให้สติขาดอารมณ์มันเกิดเรียนเรียนสติเรามีอารมณ์ที่เกิดก็ดับไปเรื่องเราอะไรมันโผล่ขึ้นมาเรามีสติเรื่องเราที่โผล่ขึ้นมาก็ดับไป ในเมื่อมีสติยึดสติเป็นหลักใจของเราจะไม่เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาอ้ปรากฏขึ้นนั่นนะหาก็สติของเราอ่อนสติของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นโผลขึ้นมาเราก็ไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นที่โผล่มานั่นสติของเรามีสติของเรามีอะไรเกิดขึ้นมา เราไม่เรามีสติดีอยู่อะไรเกิดขึ้นมาเรามีสติดีอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาก็ดับไปเพราะเรามีสติเป็นหลักจึงให้พากันมีสติเอาเอให้ให้เพียพากันมีสติรักษาสติไห้ดีศีลก็คือสติตัวนี้แหละเป็นธรรมศีลก็คือสตินี่แหละเป็นเ,เป็นศีล สมาธิก็คือสตินี่หละเป็นสมาธิแนีแม้แต่ปัญญาก็เหมือนกันก็สตินี่หละจะเป็นปัญญาขึ้นมาจิตของเราดวงเดียวนี่ละในเมื่อมีสติอ,อ,อ่อนจิตของเราเป็นศีลสติของเราแก่กล้าขึ้นเป็นสมาธิจิตของเราแก่ติตสติจิตของเรามีสติแก่แก,ก่าขึ้นไปเรียกว่าปัญญา ไม่ต้องไปหาที่ไหนปล่อยวางความวุ่นวายปล่อยวางละความอยากแลกใจของเราเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นที่ใจใจของเราเนี่ยจะเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมาเราไม่ต้องไปปรารถนาที่ไหนพระพุทธเจ้านี่ตัดสรู้ทมพระพุทธเจ้าก็ตัดสรู้ใจพระพุทธเจ้าได้ทมเป็นสมบัติพระพุทธเจ้าก็ได้ใจอันเป็นอ้ายอันบริสุทธิ์มาเองของพระพุทธเจ้านั่นละ มาเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าพระอาหารหันตสาวกท่านก็ได้ใจอันบริสุทธิ์นั่นลหละเรียกว่าได้ท่านท่านได้ทําอันบริสุทธิ์มาเป็นสมบัติของท่านเราเราก็เหมือนกันในเมื่อพากันได้ใจของเราเป็นสมบัติของเราเราได้ใจของเราแล้วเรียกว่าเราจะเราได้ทําเป็นสมบัติของเราธรรมะก็คือใจใจก็คือธรรมะต้องการให้ทําใน มาสมบูรณ์อยู่ที่ใจก็ทำใจของเราให้เป็นธรรมขึ้นมาเท่านั้นเอง <c oughs> อย่าไปหมายว่าทําอยู่ภายนอก <c oughs> อพากันทำความสงบลงไปปล่อยวางละปล่อยวางลงไปอะไรที่เราเกี่ยวข้องเราเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องมามากแล้วมันน่าจะเบื่อน่าจะอิ่มกันสัที ธรรมะเรายังเกี่ยวข้องน้อยธรรมะเรายังเกี่ยวข้องไม่มากเราจึงหิวธรรมะกันเดี๋ยวนี้ทำไมจึงหิวเล่าก็เพราะใจของเรายังไม่เจอธรรมะแต่ใจของเราเจอธรรมะเมื่อไรอิ่มเมื่อนั้นอิ่มธรรมเมื่อนั้นใจของเราเจอธรรมะเจอที่ไหนเล่าก็คือเจอใจนี่เองให้พากันทราบ ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ไปตะคุบโน่นตะคุบอะไรตออะไรมาเป็นธรรมตะคบอย่างที่เขาว่าเป็นธรรมอันนั่นอันนั่นอันนั่นมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องคนหลงธรรมโอปัญโกน้อมมาดูธรรมก็น้อมมาดูใจโอปัญโกน้อมเข้ามาเห็นธรรมก็คือเห็นใจไม่ใช่เห็นอื่น แม้แต่พระพุทธเจ้าตัดสู้ธรรมก็ตัดสู้ใจในใจที่พระพุทธเจ้าตัดสู้นั้นเป็นใจที่สะอาดบริสุทธิ์พระอรหันต์ตาเรศสราวก็เหมือนกันได้สําเร็จธรรมในสําเร็จมรรคผลก็มารู้เห็นชัดจิตใจที่สะอาดบร,ร,ดริสุทธิ์ท่นจริงไม่ได้รูู้เห็นสิ่งอื่นดอกอากาศอากาศก็ดีลมก็เย็นอะไรก็สงบหมด แผ่นดินก็สงบต้นไม้ก็สงบเินว่าอากาศก็สงบเข้ามาในวุ่นวาย